สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมและรับฟังทางช่องแม่เจ Channel นะคะ วันนี้แม่เจก็ได้รวบรวมเลขสำนักที่เข้ามาฝากท่านผู้ชมไว้พิจารณากันในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ ก็เอามาให้ชมเป็นบางสำนักนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมยินดีกับคนที่ถูกรางวัลนะคะ และเสียใจกับคนที่พลาดนะคะ แม่เจก็เช่นกันนะคะ แม่เจจุดธูปได้ห้าหกหนึ่งนะคะ แต่แม่เจซื้อแต่ลอตเตอรี่นะคะ เผื่อหวังจะได้รางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างนะคะ แต่ก็พลาดนะคะ มาเริ่มที่แนวทางของอาจารย์สามารถนะคะ อาจารย์สามารถนี่ก็เข้ามางวดนี้งวดที่สองแล้วนะคะ ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดศูนย์นะคะ งวดนี้ก็มาที่หกเก้านะคะ ก็เก็บไว้พิจารณากันนะคะ มาที่ของอุทัยจันทร์มนตรีนะคะ ก็ให้มาที่หกหนึ่งนะคะ ก็เข้าที่หกหนึ่งตรงๆเลยนะคะ ชุดเต็มบนนะคะ เก็บไว้ดูเผื่องวดต่อไปได้เลยนะคะ มาดูที่ชุดนี้นะคะ ไผ่สีทองนะคะ นักคิดอิสระนะคะ ก็ให้หกเก้านะคะ ท่านผู้ชมก็เข้าที่หกเก้านะคะ ไปต่อที่คนคอหวยนะคะ ก็เข้าที่ตัวเน้นนะคะหกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม ก็ให้วิ่งที่สามและหกนะคะ ก็เข้าที่หกนะคะ มาตามกันต่อที่แนวทางมาวิ่งนะคะ งวดที่ผ่านมา ก็เข้าที่เจ็ดสองห้านะคะ ท่านผู้ชมสามตัวงวดนี้เข้าเข้าที่หกหนึ่งนะคะ วิ่งบนที่หนึ่งนะคะ ก็มาที่หกหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม ไปต่อที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ให้ตัวเน้นมาที่ห้าหก แปดหก และแปดแปดนะคะ แต่อันนี้ชุดเต็มนะคะ สิบหก ชุดกำลังดีนะคะ ก็เข้าที่ชุดเต็มนะคะ หนึ่งหก และเก้าหก นะคะ ออกตัวกลับนะคะ แต่ชุดเน้นสามหาง ห้าหก และแปดหก แปดแปด ไม่มานะคะ ท่านผู้ชม ก็เข้าตัวที่ไม่ได้เน้นให้นะคะ ไปดูกันที่แนวทางของ Apple นะคะ ก็ให้ที่หกเก้านะคะ ท่านผู้ชมก็ออกตรงๆเลยนะคะ ไปต่อที่แนวทางยายแลนะคะ งวดนี้ก็เข้าที่ชุดสิบตัวกันของยายแลนะคะ ก็ให้หนึ่งหกนะคะ ก็ออกที่หกหนึ่งนะคะ ไปต่อที่ชุดเต็มบนของแอดละเด่นนะคะ เน้นตรงนะคะ ก็เข้าที่หกหนึ่งตรงๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม ไปต่อที่อนาวินโลนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ที่หนึ่งหกนะคะ ก็เข้าหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเข้าตัวกลับนะคะ มาดูที่แนวทางของอาจารย์มิสเตอร์บอลนะคะ ก็เข้าที่หกเก้านะคะท่านผู้ชม ไปดูกันที่แนวทางของไอ้ไข่พารวยนะคะ ก็ให้ที่หนึ่งหกนะคะ ก็ออกหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ไปกันต่อที่กลุยเซาะกลาวนะคะ งวดนี้ก็ให้มาที่ เก้าหกนะคะ ก็ออกที่หกเก้านะคะท่านผู้ชม ไปดูที่แนวทางแอดนันนะคะ ก็ให้วิ่งมาที่หนึ่งนะคะ วิ่งบนนะคะ ก็เข้าที่หกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม มาต่อที่ของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ ก็เด่นที่หกนะคะ ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชมหกหนึ่งและหกเก้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องกลับเลย ก็เก็บไว้พิจารณาในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่นี้ได้เลยนะคะสำหรับของแนวทางอินตาเพชรใจแสงนะคะ มาตามดูที่แนวทางแอดชายกรุนะคะสามตัวบนนะคะก็เข้าตัวกลับนะคะท่านผู้ชมก็หกหนึ่งสองนะคะออกสองหกหนึ่งนะคะสองตัวก็เข้านะคะให้หนึ่งหกเช่นกันนะคะก็ออกที่หกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ไปดูกันต่อที่แนวทางของแอดต้อยบ้านนานะคะแล้วแต่ดวงนะคะ ก็ให้ที่เก้าหกนะคะก็ออกที่หกเก้านะคะท่านผู้ชม ชุดนี้ก็เข้าทุกงวดนะคะ งวดนี้ก็ให้ที่มาที่เก้าหกนะคะท่านผู้ชมก็ออกที่หกเก้านะคะ มาปิดท้ายที่แนวทางของแม่เจเองนะคะแม่เจก็ได้จุดธูปนะคะขอพ่อปู่ศรีสุโธนะคะก็ได้มาที่ห้าหกหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแม่เจก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่นะคะเผื่อจะได้ถูกรางวัลที่หนึ่งกับเขาบ้างนะคะแต่ก็พลาดนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่แบ่งปันข้อมูลนะคะผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบอาจารย์ท่านไหนก็เก็บไว้พิจารณากันในงวดต่อไปนะคะแม่เจก็จะนำข้อมูลมาอัปเดตให้เป็นประจำนะคะ ก่อนออกจากคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่เจช่องน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจไปหาแนวทางข้อมูล มาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำนะคะเจอกันใหม่ในงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่นะคะขอให้ทุกคนทุกคนเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ